สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ หก กันยายนนะครับ วันนี้หลังจากที่ปล่อยรถไปแล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวผมจะมาดูกิจกรรม Vlog เดินทางไปขนส่งจังหวัดชลบุรีและขนส่งจังหวัดสมุทรปราการ กว่าจะออกรถมาวิ่งงานได้หนึ่งคัน เรานอกเหนือจากงานของฝ่ายขายแล้วก็ต้องวิ่งเอกสารให้กับลูกค้า ผมจะพาไปดูเรื่องของกระบวนการ ไปขนส่งจังหวัดชลบุรีแล้วก็สมุทรปราการเพื่อที่จะเอาเอาเอกสารให้กับตัวแทนขนส่งนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ กันเลยครับตอนนี้ก็มาถึงขนส่งจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ มีเอกสารชุดแจ้งย้ายสองคัน คันหนึ่งเป็นจังหวัดระยอง แล้วก็อีกหนึ่งคันเป็นจังหวัดกำแพงเพชร เดี๋ยวไปยื่นเอกสารที่ขนส่งทำเอกสารแจ้งย้ายแล้วก็เสร็จก็จะไปจังหวัดสมุทรปราการต่อนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากขนส่งจังหวัดชลบุรีละ คนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้มันวันจันทร์แล้วมันอั้นมาตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ เดี๋ยวสถานีถัดไปไปสมุทรปราการ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ก็น่าจะเดินทางประมาณเกือบชั่วโมง เดี๋ยวนัดพี่ตัวแทนพี่อึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ขนส่งสมุทรปราการต่อ ตามผมไปเลยครับ วันนี้กิจกรรมวิ่งตะลอนส่งเอกสารจดทะเบียนให้ลูกค้าครับผม ไปต่อเลยครับโอเคครับ และแล้วภารกิจของการนำเอกสารมาจดทะเบียน และก็เข้าร่วมประกอบการขับของพี่นรินทร์ก็เดินทางมาที่ขนส่งสมุทรปราการเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอให้พี่นรินทร์แล้วก็ทีมงานวิ่งพัสดุออนไลน์ทุกท่านนะครับ ผมก็ได้เอารถไปวิ่งงานสมความตั้งใจ แล้วก็ขอให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้า แล้วก็เป็นอาเซียในอนาคตนะครับผมขอบพระคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ เดินทางด้วยกันมาตั้งแต่จังหวัดชลบุรีมาถึงสมุทรปราการรถเยอะนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงสามสิบห้าแล้ว เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการเดินทางมาด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มาดูคลิปนี้ทั้งลูกค้าที่อยู่ในเมืองไทยและอยู่ในจังหวัด ต่างๆ แล้วก็อยู่ต่างประเทศด้วย โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ